สวัสดีครับแฟน YouTube ทุกคน ผมตาอุ้ยครับ ผมก็บ่ได้อัด YouTube โดนแล้ว พี่น้องทั้งฝั่งลาวและไทย ผมอยู่จังหวัดมุกดาหารครับ อำเภอนิคมคำสร้อย ฝากทุกคนติดตามตาอุ้ย ยอดดูที่ฮอที่ยัดใส่กรอกก็ สามพันห้าร้อยแล้วครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ บ่ได้เฮ็ดหยังบ่มีเวลาว่างจักเที่ย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอฝากติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตาอุ้ยแหน่เด้อ ตาอุ้ยก็ที่พยายามทำคลิปดีๆ ช่วงนี้บ่มีเวลาจักเที่ย ติดตามแต่หมู่อ่าหมู่พวกไอพีน้องนุ่งทุกท่านลุงป้าน้าอา ขอฝากติดตามทุกท่านด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอฝากช่องตาอุ้ยนำแหน่ ก็เท่านี้ล่ะครับ บ๊ายบายรักทุกคน สำบายดีทุกคนเด้อครับสำบายดีทุกคนพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยของจังหวัดมุกดาหารครับ สวัสดีครับ